สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ พาพี่พาน้องครับมาเที่ยวชมครับ วัดอรุณกรุงเทพมหานครครับหรือวัดแจ้งนะครับเนาะ วัดอรุณก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มาเที่ยวชมไหว้พระขอพรแล้วก็ มาท่องเที่ยวภายในบริเวณวัดอรุณกันนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่ที่ หน้าพระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมย่างเลาะเที่ยวชมนะครับเนาะ ภายในบริเวณวัดอรุณกรุงเทพมหานครครับผม นะครับส่วนทางด้านหน้าผมก็จะเป็น ไกด์นำเที่ยวนะครับเนาะไกด์นำเที่ยวก็จะพา ลูกทัวร์ครับพี่น้อง ลูกทัวร์มาเที่ยวชมพระปรางค์นะครับเนาะภายในบริเวณวัดอรุณนะครับ นะครับ ส่วนทางเขาทาง ด้านพระวิหารนะครับเนาะ นะครับทางด้านหน้าครับพี่น้องก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ แต่งชุดไทยนะครับชุดไทยเพื่อมา ย่างชมนะครับเนาะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูป เช็คอินนะครับภายในบริเวณรอบๆพระปรางค์นะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันธรรมดาครับเนาะ บ่แม่นวันหยุดนะครับเนาะ ผู้คนก็นิยมมาท่องเที่ยวมาไหว้พระขอพรแล้วก็มา ถ่ายรูปนะครับเนาะนี่ครับมาท่องเที่ยวครับ เนี่ยกลุ่มทัวร์กลุ่มนี้ก็จะมีมัคคุเทศก์นะครับที่เป็นคนไทยพานักท่องเที่ยวต่างชาติครับ มาเที่ยวชมแล้วก็กำลังอธิบาย เกี่ยวกับประวัติของวัดอรุณอยู่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้เป็นแต่ ชื่นชมยินดีครับนี่ครับภาพบรรยากาศภายในบริเวณวัดครับก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆครับ มาเที่ยวชมนะครับเนาะ มาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูป ใส่ชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนมากก็จะมีต่างชาตินะครับคนไทยก็มีครับ นี่ครับทางเข้าบริเวณทาง เข้าทางยางมาขาง วิหารครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะชมภายในบริเวณพระปรางค์นะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่าง รับชม บริเวณรอบๆพระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะนี่ครับ โอ้แดดก็ร้อนครับพี่น้องแต่ว่าก็ ยังมีผู้คนมาเที่ยวชมนะครับเนาะพระปรางค์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้แพนกล้องครับเบิ่งสูงๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับภายในบริเวณพระปรางค์นะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุครับ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับ จะมี ช่างภาพนะครับเนาะ ภายใน เทิงๆนะครับข้างบนนะครับพี่น้องนี่ครับ กำลังถ่ายรูป กับนักท่องเที่ยวอยู่ครับ นะครับ ภายใน พระปรางค์นะครับเนาะนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่าง รับชมภายในบริเวณวัดแล้วเนาะ นี่ครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ประวัติของวัดอรุณทั้งหมดเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ก็จะมี ประวัติเรื่องราวต่างๆของเกี่ยวกับ อันนี้จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชต้น กรุงรัตนโกสินทร์เนาะครับเนาะอันนี้ครับภาพทางหน้าครับ จะแสดง ถึงเกี่ยวกับประวัติ ของวัดอรุณครับ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างขึ้นทางนี้ครับ
มองไม่เห็นเหรอย้อนแสงเหรอ
นี่ครับภาพมุมนี้ครับพี่น้อง มุมสูงของยอดพระปรางค์ครับพี่น้องนี่ครับ อาจจะมี นักท่องเที่ยวนะครับเนาะนี่ครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติครับพี่น้องก็มายืน ถ่ายรูปแล้วก็มีช่างภาพนะครับคอยบริการอยู่ครับพี่น้อง ทั้งเบิดเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับส่วนทางนี้ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมใส่ชุดไทยนะครับเนาะ ชุดไทยย้อนยุคครับ มาถ่ายรูปแล้วก็มาย่างชม ภายใน บริเวณพระปรางค์นะครับเนาะนี่ครับ โอ้ส่วนอยู่ทางด้านเทิงๆก็มีครับพี่น้องโอ้ทางเทิงครับ นี่ครับ นี่ครับมุมนี้ครับพี่น้อง อาจจะมีนักท่องเที่ยวนะครับพูนย่างอยู่สั่นทางข้างบนครับ เดี๋ยวพายาง ขึ้นไปข้างบนครับพี่น้อง นะครับโอ้มีแต่คนงามๆครับพี่น้องนะครับมุมทางด้านทิศ ตะวันออกนะครับเนาะริมฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับ มี นักท่องเที่ยวครับพี่น้อง มาเที่ยวชมครับ นี่ครับบรรยากาศ ภายในวัดอรุณนะครับนี่ครับ คนกะหลายๆครับหลายๆครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวพา ส่วนโซนนี้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไป รับชมภายในบริเวณพระปรางค์นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ ส่วนทางนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ นี่ครับ มาย่างเที่ยวชมแล้วก็ใส่ชุดไทยครับ นะครับ ภายในทางเครื่องก็มีนะครับพี่น้อง ยอดพระปรางครับ ตรงบริเวณชั้น2ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยมีคนย่างขึ้นไปทางเทิงครับไป นางเบิงศิลปวัฒนธรรมของไทยครับพี่น้องเกี่ยวกับพระปรางนะครับ พระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเนาะนี่ครับ มาเป็นคณะเลยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ มาเป็นคณะแล้วครับใส่ชุดไทยครับพี่น้องกำลังถ่ายรูป อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ จะให้ชมพระปรางยอดพระปรางยาวไปเลยครับทาง อยู่ทางด้านบนนะครับเนาะอู้ปลายยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะมีทางขึ้นเนาะครับเนาะบันไดทางขึ้นทางด้านซ้ายมือของผมครับ ขึ้นไปเที่ยวชมศิลปวัฒนธรรมของไทยเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมครับมาเที่ยวชม วัดอรุณ หรือวัดแจ้งนะครับเนาะกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งรอบๆพระปรางนะครับเนาะเดี๋ยวกำลังย่างขึ้นไปข้างบนครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว หลายๆครับนี่ครับ กำลังถ่ายภาพอยู่ครับพี่น้องถ่ายภาพแล้วก็ทางด้านข้างบนก็จะเป็นทางขึ้นเทือนครับ เพื่อไปชมพระปรางนะครับเนาะ พระปรางบริเวณชั้นที่2ครับรอบๆนะครับที่มีคนย่างไปนะครับ นี่ครับ ครับภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับเนาะต่างชาติครับพี่น้องมาเที่ยวชมมา ไหว้พระมาถ่ายรูปมากราบมาใส่ชุดไทยครับ นะครับ กำลังเข่าแถวถ่ายรูปอยู่ครับพี่น้อง นะครับพระปรางทางด้านเทิงครับ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่าง เบิ่งทางอีกมุมหนึ่งครับนี่ทางด้านข้างบนครับ นี่ครับ นี่ครับภาพมุมสูงของยอดพระปรางนะครับเนาะ โอ้สูงไปทางเทิงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวภาพเบิ่งภาพมุมสูงครับ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศครับนักท่องเที่ยวครับต่างชาติครับ มาเที่ยวชม โบราณสถานของไทยเฮาครับพี่น้องเป็นตา ยินดีครับที่มีนักท่องเที่ยว หลายๆครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งทางเขาครับ นี่ครับ บริเวณทางเข้าครับพี่น้อง รอบๆก็จะ มียอดพระปรางนะครับเนาะพระปรางรอบทางขึ้นครับพี่น้องหลายจุดครับนี่ครับแต่ละ ทิศ ของ ภายในบริเวณวัดนะครับเนาะนี่ครับ ครับ ข้างนี้ก็จะมียอดพระปรางด้วยกันครับ นี่ครับรอบๆบริเวณ พระปรางองค์ใหญ่ครับตรงกลางๆครับ นะครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับพาท่านผู้ชมครับมาเที่ยวชม วัดอรุณนะครับ กรุงเทพมหานครครับนี่ครับทางด้านหน้า ทางขึ้นครับ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่าง นี่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาชม YouTube ช่อง Khom MueangUdon ครับพี่น้อง EP นี้ก็พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมไหว้พระขอพรที่วัดอรุณกรุงเทพมหานครนะครับเนาะ ส่วน EP หน้าหรือกิจกรรมหน้าจะพาท่านผู้ชมไป ท่องเที่ยวอะไรก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ของ Khom MueangUdon ครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติครับมาเดินเที่ยวชมเนาะครับเนาะ ถ่ายภาพครับพี่น้อง ถ่ายภาพใส่ชุดไทยนะครับชุดไทยย้อนยุคนะครับ ชุดไทยย้อนยุคสมัยเก่าครับนี่ครับ งามๆครับพี่น้องนี่ครับ ภาพบรรยากาศ ภายในพระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะ นี่ครับทัวร์ใหญ่ครับกลุ่มทัวร์ นะครับ นี่ครับยอดพระปรางค์ครับพี่น้อง นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวชม มาถ่ายรูปมา ใส่ชุดไทยเนาะครับเนาะ ครับ EP นี้ก็พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาเที่ยว วัดอรุณกรุงเทพมหานครครับ ส่วน EP หน้าหรือกิจหน้าจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวหม้องใดก็ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่อง Khom MueangUdon ไว้เด้อพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาด คลิปใหม่ของ Khom MueangUdon ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ